ยิ่งใหญ่อีกแล้วค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะ ก็เป็นประจำเราเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือการเปิดงานแฟชั่นโชว์นะคะ เพื่อต้อนรับนะคะเขาเรียกว่างาน Top 10 MGI Queen Celebration นะคะ เพื่อต้อนรับ Queen ทั้ง 10 สู่เมืองไทยนะคะ ซึ่งเราทำมาเป็นปีที่ 2 นะคะ ร่วมกับแฟชั่นโชว์กับหลากหลายแบรนด์นะคะ รวมถึงปีนี้เรามาในคอนเซปต์ที่กำลังฮิตตอนนี้เลยนะคะ ก็คือคอนเซปต์ต้องใช้คำว่า Destiny นะคะ ซึ่ง ได้รับความกรุณาจากทางช่อง 3 ในการอนุญาตให้เราใช้เพลงในการจัดงานในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ in trend เลยนะแม่เนาะ
วันนี้ in trend เลย
in trend เลยนะ
เทรนด์มาก ๆ ค่ะ ก็มาในธีมแบบว่าสาวอยุธยาไทยโบราณกันนะคะค่ะ
อืม
เห็นว่าไม่ได้มีชุดเดียว
ไม่ได้มีชุดเดียวด้วย
ไม่ได้มีชุดเดียวค่ะ ชุดแฟชั่นโชว์เยอะแยะอลังการรวมถึงชุดวันนี้ถ้าเป็นชุดไทยเนี่ยมาจากภูษาผ้าลายอย่าง ซึ่งเป็นเจ้าเดียวกับที่ทำให้ละครเรื่องพรหมลิขิตเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
แม่ข่าววันนี้สาวๆจะได้มาในลุคไหนกันบ้างกี่แบรนด์ที่เราต้องจัดมา
เบื้องต้นนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นชุดไทยนะคะ ชุดที่ 2 ก็จะเป็นชุดแบรนด์นาตา ชุดผ้าไทย ดีไซน์ไทยนะคะ แต่โด่งดังไปถึงต่างประเทศนะคะ แล้วก็จะมีการเดินแบบกระเป๋าเอิญร่วมด้วย รวมถึง การเดินแบบของมูเตลูนะคะ ของแบรนด์อาจารย์ชัดอาจารย์เคธรรมบารมี ก็จะมาร่วมเดินที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยทั้งสิ้นเลยค่ะวันนี้นะคะ ในส่วนของโชว์ถัดไปก็จะเป็นโชว์ที่เรารอคอย คือเป็นโชว์ Amazing Thailand นะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะของโชว์ที่ใกล้เคียงกับ Victoria's Secret เป็นได้รับแรงบันดาลใจกับโชว์ Victoria's Secret แต่วันนี้จะมาในรูปแบบไทย ๆ ที่แสดงความเป็นไทยอย่างชัดเจนนะคะ เพราะวันนี้เรามีนางแบบนางงามระดับ international แล้วเราอยากต้องการใช้นางงามทุกท่านนะคะ ร่วมเผยแพร่วัฒนธรรมไทยของเราด้วยนะคะ รวมถึงโชว์ชุดสุดท้ายค่ะจากแบรนด์พัทรวี ซึ่งจะมีการเดินแบบชุดเครื่องเพชรอลังการ มูลค่ากว่า 500 ล้านบาทในงานนี้ด้วยนะคะ แต่รูปแบบการเดินเครื่องเพชรก็คือไม่ธรรมดาต้องติดตามว่าเป็นแบบไหนค่ะ
เยอะมากพี่ปีน
เยอะค่ะ
เราได้รับการสนับสนุนจาก
ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามทุกท่านเลยค่ะ ก็เป็นสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันจัดงานแล้วก็ทุกคนที่ไว้วางใจว่าเราจัดงานในปีที่แล้วโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็มาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็งานก็จะเป็นไปในรูปแบบที่รับประกันว่าสมศักดิ์ศรีแกรนด์อย่างแน่นอนค่ะ
ด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณมอร์ฟีนจัดงาน แล้วมันเป็นปีที่2แล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนคาดหวังว่าปีนี้มันจะมีความพิเศษหรือแตกต่างจากปีก่อนยังไงคะ
นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดค่ะ คือทำยังไงให้คนว้าวทั้งๆที่คนรู้อยู่แล้วว่าเราจัดประมาณไหน ปีที่แล้วคนไม่ได้คาดหวัง แต่ปีนี้คนค่อนข้างมีความคาดหวัง สิ่งที่ฟินพยายามจะทำก็คือทำให้โชว์มันดูมีความครีเอทีฟมากที่สุด ใน production ที่ใกล้เคียงเดิม แล้วก็พยายามใส่สิ่งดีๆ เพื่อสังคมเข้าไปในทุกๆโชว์ที่ฟินทำค่ะ
อ่ะเปิดมั้งตื่นเต้นไหมคะที่จะได้แบบขึ้นโชว์สุดอลังการงานนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ หนูมาตั้งแต่ตี 5เลย เพื่อมาซ้อม <laughs> แล้วก็บอกว่าวันนี้เวทียาวมาก แล้วก็เปลี่ยนชุดแบบสนุกมากรับรองว่า
ไม่สบายด้วยเมื่อคืนเมื่อวานเพิ่งไปโรงพยาบาลมา
อ๋อ ใจสู้เนาะ ใจสู้นะ
สู้ค่ะสู้ค่ะ เพราะว่าไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังแม่จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราก็แบบเต็มที่
ภูมิใจที่เป็นลูกแม่นะ
ภูมิใจมากค่ะ
<laughs> เอาปรางปราง
ค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
เดี๋ยวคอยดูนะ
รอติดตามดูนะคะ อลังการแน่นอนถ้าไม่มอร์ฟินจัด แล้วก็วันนี้เราทั้งสองคนแล้วก็เว้งด้วยนะคะ ก็ทำเต็มที่ค่ะ ให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ
เวงอะค่ะลูกวันนี้มาร่วมงานด้วย
ตื่นเต้นมากๆนะคะเป็นปีที่2แล้วนะคะ ก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาเดินในงานนี้อีกครั้งขอบคุณพี่ฟินที่ชวนมานะคะ ก็ดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
พี่ฝากถึงแฟนนางงามหน่อยกับงานนี้ที่เราตั้งใจทำ
คือเบื้องต้นพี่ฟรินขอฝากระบบอีกได้ไหม
ครับ
ระบบหลังบ้านใหม่ล่าสุดขอโทษนะคะ ซึ่งเป็นการร่วมทุนกันระหว่างแม่ค้าไลฟ์สดเจ้าใหญ่ในเมืองไทยหลายเจ้า เรามาลุ้นกันในวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็ฝากงานด้วยนะคะพวกเราทำเต็มที่มากๆนะคะเพื่อแบรนด์แล้วก็เพื่อมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลของเรา
พูดได้ไหมว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรวันนี้
ขอบคุณค่ะ เซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมพี่ฟรีน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรคะอยากจะบอก
เอาเป็นว่าจะมีคนดังในวงการนางงาม อีกท่านหนึ่ง ซึ่งขอไม่เปิดเผยเดี๋ยวไปดูกันบนเวทีค่ะ
มาร่วมเป็นอะไรนะคะ
มาร่วม เป็นผู้ร่วมทุนในธุรกิจใหม่ที่จะมาเปิดตัวพร้อมกันบนเวทีนี้ซึ่งทางนี้ขออนุญาตบอสแล้วค่ะ
เออ
สวยค่ะ
สวยแน่นอน
สวยนะคะอ่ะฝากติดตามกันด้วยค่ะเดี๋ยวงานจะเริ่มช่วง2
ค่ะ
ทุ่มนี้นะคะติดตามได้ทางช่องแกรนทีวีนะจ๊ะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ